สวัสดีครับพี่ๆครับ กลับถึงบ้านแล้วเรียบร้อยฝนตกไล่ นะก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิป นะครับ ตั้งแต่อยู่สายใต้นะ อันนี้กลับถึงบ้านค่อยถ่ายทีเดียวแล้วกันนะครับ พอดีฝนไล่ตูด นะ ผลงานวันนี้นะครับ นี่ฮะ อันนี้มาจากทางบ้านนะ มีชิ้นเดียวจากทางบ้าน อันนี้คือเสือเพ่น23บล็อกนิยมหูขีดวงเดือน อันนี้คือท็อปสุดของเสือเพ่น23แต่ว่าอาจจะไม่ใช่ฟอร์มหมื่นนะ แต่แบบนี้ก็จะเป็นฟอร์มแบบ3,000 กว่าถึง 4,000 กว่านะครับ แต่ว่าเดิมจัดเลยบ้านๆเลย นะครับ วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ 10 เดือน 10 ปี 68 นะฮะ อันนี้เหรียญบัวใหญ่จมูกสวยสุดบล็อกเลย นะจมูกสวยสุดบล็อกผิวเดิมด้วย อันนี้เป็นบล็อกยันตื้นได้มาราคาไม่แพงนะ เจ้าของเขาปล่อยขาดทุนให้ นะ เพราะว่านะถ้าจะให้แบบไม่ขาดทุนก็ผมเอามาขายให้พี่ๆก็จะได้แพงไป นะฮะ <coughs> ต่อไปก็นี่มาอีกแล้วนะครับ นะเพราะว่าช่วงนี้ผมคาดการณ์ว่าจากวันนี้และต่อไปเผื่อมันฮิตฮอตขึ้นมานะ อันนี้คือเหรียญหลวงปู่ทวดนะฮะเสมาหลวงปู่ทวดเสมาหน้าเลื่อน นะครับ ปี26แล้วอันนี้ครับนะเป็นเสมานะครับ ใต้ร่มเย็นบล็อกกองกระสาบองค์นี้จมูกแหลมปิดเลยทั้งหน้าทั้งหลังเลย นะครับแล้วพระคมชัดมาก เดี๋ยวผมจะสอนดูจุดจ่ายตังเหรียญรุ่นนี้ด้วยนะครับ อันที่3นี่ครับ แบบเดียวกันกับเมื่อกี้ แต่ว่าอันนี้เป็นนิยมนะฮะก็คือเป็นทองแดงรมดำแล้วพี่ดูสภาพแบบนี้นะฮะแบบนี้ก็จะหายากแล้วก็ราคาก็จะสูงไปเลย เดี๋ยวออกจากถุงให้ดู นี่นะครับ แบบนี้ก็จะหายากแล้วก็สูงราคาสูงไปเลย นี่นะครับ ต่อไปนะครับเป็น นะฮะเหรียญพ่อแดงหน้าซ้อนวัวลานนะครับพ่อแดงหน้าซ้อนวัวลาน ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นของพ่อแดงนะครับ ที่ราคากลางๆนะครับ หลัก 3,000 4,000 แล้วแต่ นะครับ 2,500 ถึง 3,500 ประมาณนี้ นี่นะ นี่ครับวัวลาน 2,500 ถึง 3,500 นะแต่นี่สีสวยก็นะครับ นี่นะ อันนี้สวยเดิมดูง่ายนะครับ เป็นหนึ่งรุ่นที่ขายง่าย เพราะว่าไม่ใช่พระย่อย แล้วก็ไม่ใช่พระหลักจนเกินไปนะครับ นะก็ซื้อง่ายขายคล่องนะรุ่นนี้นะครับ ต่อไปเป็น นี่นะครับ จุดสูงสุดของเสือเพ่นปี 2123 ถ้าเป็นท็อปสุดของเสา5ปี 23เนี่ยจะเป็นหูขีดวงเดือน นะแต่ถ้าเป็นท็อปสุดของปี 21เขาเรียกว่าเสือเพ่นบล็อกหางงอ แต่ในหางงอเนี่ยมันจะมีโค้ดหนึ่งที่ท็อปที่สุดก็คือโค้ดเลข2ไทย เห็นไหมหน้าเสือจะเป็นเลข2ไทยเห็นไหมอันนี้ก็คือท็อปสุดนะคือท็อปของท็อปอีกทีหนึ่งนะครับ นะก็คือแพงสุดในเสือเพ่น21แล้วก็แพงสุดในเสือเพ่น2123ด้วยนะในสภาพเดียวกันนะครับถ้าแบบนี้หูขีดท็อปสุดของ23แบบนี้ก็ประมาณนะฮะ 3,000 กว่าถึง 4,000 หน่อยๆส่วนอันนี้นะครับก็จะนะครับ 7-8,000 นะฮะแต่ถ้าเป็นแบบนะครับ หูขีดแดงๆฟอร์ม 7-8,000 เนี่ยถ้าหางอก็ต้องบอกว่าฟอร์ม 15,000 16,000 ไปเลยนะครับเลข2ไทยนะต้องเป็นเลข2ไทย นะครับ ต่อไปนะครับเป็นชุดนี่นะครับอันนี้คือเป็นชุดที่ผมว่าผมได้จะได้มาแบ่งปันพี่ๆนะพอดีน้องไปนะครับน้องมันซื้อมานะไปซื้อเหมาชุดปู่ทวดมาเป็นปู่ทวดล้วนๆนะแต่น้องมันก็ นะฮะเหมามาได้แค่ 5,000 กว่าบาทนะถือว่าถูกมากๆไม่สำหรับน้อง นะแต่เราก็ซื้อต่อมาราคาปกตินี่แหละแต่ว่ามันก็ไม่แพงนะน่าจะมาแบ่งปันได้ นะฮะนี่เริ่มจากนี่เลย นะฮะนี่บล็อกวัดลมดำนี่สวยเต็มฟอร์มดำปึ๊ดนะครับ24นะครับอันนี้หลังหน้าใหญ่นะ นี่ครับ24ทองแดงหลังหน้าใหญ่ตัวจริงจะมีผิวลุ้งด้วยนะ แต่ว่าอันนี้มันมืดนะมันครึ้ม นะส่วนอันนี้ก็จะเป็นรุ่นยอดนิยมของชั่วโมงนี้ ต้องบอกว่าใครๆก็ต้องหยิบมาเล่นกันอะชั่วโมงนี้ นะเสมาใหญ่ปู่ทวดปี2522นี่นะครับก็วันก่อนก็ขายไป1,000 กว่าบาทเนาะ นะฮะบล็อกนิยมสวยๆเห็นก็เปิดกัน 1,700 1,800 นะแต่ผมขายไปวันก่อนเปิด 1,600 จบไป 1,300 หรอนะจบ 1,600 1,700 จบไป 1,300 มั้ง อันนี้บล็อกธรรมดาจะถูกกว่ากัน100 200นะแต่แบบนี้ก็ยังได้พันหน่อยอยู่นะฮะ นะที่สายใต้ก็ยังเปิดผม 1,300 1,400 อยู่ นะครับแต่ว่าอันนี้ก็แหม นะเพราะว่ามันเป็นชุดไหลต่อนะน้องส่งมาถามนะฮะน้องซื้อมาได้ถูกแล้วเขาส่งมาถามเรานะเราเนี่ยเป็นคนตอบว่าแท้ซื้อได้นะฮะตามกติกามารยาทนะพอน้องได้มาแล้วน้องก็เอามาขายต่อที่เราก่อนเป็นคิวแรกเพราะว่าเขาส่งถามเรา อันนี้คือกติกามารยาทนะก็คืออันนี้ผมไม่ได้ทวง ไม่ต้องทวงเลยก็คือพอน้องส่งมาถามเสร็จปุ๊บพอวันศุกร์ไปสายใต้น้องก็เก็บไว้ให้ดูเลยเพราะว่า นะน้องซื้อได้เพราะว่าเราบอกว่าซื้อได้นะครับ นะเราก็ตีราคาปกติให้นะฮะเราก็บอกว่าอันนี้มัน นะอันนี้บล็อกวัดมัน 2,000 กว่าบาทเราก็ซื้อไม่ข้าม 2,000 อันนี้มัน 2,000 กว่าบาทเราก็ซื้อ 2,000 อะไรอย่างนี้นะฮะ ก็บอกน้องไปส่วนอันนี้มันขายสุดมือได้1,000บวกลบมา 1,100 1,200 เงี้ยนะฮะแต่น้องก็คิดผมราคาแค่ไม่ถึง 1,000 อันนี้ก็จะแบ่งได้เพราะน้องคิดผมราคาหลักไม่ถึง 1,000 บาทนี่นะฮะเพราะว่าอาจจะเป็นค่าที่เราแนะนำน้องซื้อไปแล้วมั้ง นะครับก็ ส่วนอันนี้ข้างบนนี่นะฮะ นะครับ อันนี้จะเป็นของสวยมากนะเสา523วงเดือนนะที่มีการเล่นมวยกันวันนั้นนะฮะรายการของเราจะมีการเล่นมวยนะ ในช่องเมฆินราชันพระเครื่องจะรู้กันว่าเล่นมวยคืออะไรนะประชันมวยคืออะไร นะฮะพี่อาเหลียงเป็นคนประชันมวยชนะแล้วเขาฝากเลี่ยม เห็นไหมเลี่ยมกันน้ำเก็บรักษาผิวแล้วเรียบร้อยนะครับนี่ นะฮะส่วนองค์นี้ นี่องค์นี้ของพี่ต้น นะเลี่ยมแล้วสวยงามครับดุดันไม่เกรงใจใครสะใจไม่เกรงใจยายนะฮะอันนี้ก็เป็นงานหลวงพ่อแดงหน้าซ้อนวัวลานนะฮะฝากเลี่ยมทองนะครับงบไม่เกิน 4,500 4,600 นี่นะฮะโอเคนะ อันนี้ลูกค้าฝากเลี่ยมนะครับรอส่งนะครับ นะกันน้ำเลี่ยมทองแท้นะครับก็เบื้องต้นคร่าวๆประมาณนี้อันนี้แค่ชุดเสริมนะแล้วก็จะมีนะครับของเก่าเราอีกนะครับประกาศไว้ว่าคืนนี้เจอกันไลฟ์สด 2 ทุ่มตรงนะครับ 2 ทุ่มตรงแล้วมีมวยด้วยนะ มีมวยชุดใหญ่นะมีทั้งเปิดแบ่งปันแล้วก็มีทั้งแบบมีมวยให้ตื่นเต้นกันด้วย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกัน นะฮะรับรองสนุกแน่นอนฝากพี่ๆติดตามด้วยนะครับเพราะว่าช่วงนี้ช่องเมฆินราชันพระเครื่องใน YouTube เหมือนโดนปิดกั้นนะ ไม่ค่อยมีคนเห็นนะพี่ๆนะฮะเพราะฉะนั้นก็ถ้าใครได้ดูคลิปนี้ก็ฝากติดตามหน่อยนะครับคืนนี้พบกันนะครับพี่ๆสวัสดีครับ